ถึงเวลาอัปเกรดปั๊มน้ำคู่ใจเกษตรกร Super Pump ก้าวไปอีกขั้น เพื่อความทนทานที่สูงกว่า สวัสดีค่ะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาปั๊มน้ำ ดับเบิลยู ซี เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ห้า เอส และ ดับเบิลยู ซี เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ห้า FS สอง นิ้ว สอง แรงม้า ถือเป็นฮีโร่คู่ใจชาวสวนมาอย่างยาวนาน เป็นรุ่นยอดนิยมที่ทุกคนไว้ใจ แต่เทคโนโลยีไม่เคยหยุดนิ่ง Super Pump จึงไม่เคยหยุดพัฒนา เรานำเสียงตอบรับจากการใช้งานในพื้นที่จริงมาพัฒนา และยกระดับปั๊มน้ำของเราให้อึด ถึก และทนยิ่งขึ้นกว่าเดิม Super Pump ขอแนะนำ ปั๊มน้ำรุ่นใหม่ล่าสุด ACM หนึ่งห้าศูนย์ห้า เอส และ ACM หนึ่งห้าศูนย์ห้า FS ที่ออกมาเพื่อทดแทน รับไม้ต่อจากปั๊มน้ำรุ่นเก่า ดับเบิลยู ซี เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ห้า เอส และ ดับเบิลยู ซี เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ห้า FS ที่ได้หยุดการผลิตลงไปในเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หัวใจสำคัญที่ทำให้ปั๊มน้ำรุ่นใหม่นี้พัฒนาขึ้นจากรุ่นเก่า ก็คือการเปลี่ยนวัสดุเฟรมมอเตอร์ จากเหล็กเหนียวแบบเดิมมาเป็นอลูมิเนียม ที่มีคุณสมบัติในการนำความร้อนที่ดีกว่าเฟรมเหล็กแบบเหนียวถึง สี่ เท่า ทำให้สามารถระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมมาก นั่นจึงทำให้ปั๊มน้ำรุ่นใหม่นี้สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง แม้ในสภาวะที่ไฟตกเหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์ โดยที่มอเตอร์ยังไม่ร้อนเกินระดับของฉนวนไฟฟ้าที่ใช้ จึงมั่นใจได้ว่าสวนของคุณจะได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องกลัวปั๊มเสียหายเพราะภาวะไฟตกอีกต่อไป จึงเหมาะต่อการใช้งานกับงานภาคเกษตรกรรมในพื้นที่ห่างไกลที่มีปัญหาไฟตก เช่น สวนทุเรียน สวนผัก สวนผลไม้ต่างๆ ในต่างจังหวัด นอกจากระบายความร้อนดีขึ้นแล้ว เฟรมอลูมิเนียมยังช่วยลดภาระด้านน้ำหนักด้วย น้ำหนักเบาลงกว่ารุ่นเดิมถึง สามจุดห้า กิโลกรัม ทำให้การติดตั้งและเคลื่อนย้ายสะดวกสบายขึ้นมาก ขณะที่ชิ้นส่วนหลักของปั๊มทั้งใบพัดและตัวเรือนปั๊มน้ำไม่ได้เปลี่ยนไปจากรุ่นเดิม จึงทำให้ยังจ่ายน้ำได้แรงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อย ยิ่งไปกว่านั้นเรายังเพิ่มความแข็งแรงของใบพัดด้วยการปรับตัวดุมใบพัดให้มีความหนาเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า เพื่อให้มีความแข็งแรงยิ่งกว่าเดิม และสามารถใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น แม้จะต้องเปิดปิดปั๊มบ่อยๆ ใบพัดก็ไม่เสียหาย สำหรับชิ้นส่วนสำคัญอื่นๆ ที่สร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้ ก็ยังคงใช้ชิ้นส่วนที่มีคุณภาพสูง มีความแข็งแรงและทนทานเหมือนในรุ่นเดิม ไม่ว่าจะเป็น mechanical seal หน้าสัมผัสเซรามิกคาร์บอน ที่ทนทานต่อการสึกหรอ คาปาซิเตอร์แบบปิดระบายความร้อนด้วยน้ำมัน ที่มีอายุการใช้งานยาวนานกว่าคาปาซิเตอร์แบบแห้งทั่วไปถึง สอง เท่า รวมถึงขดลวดทองแดงแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเคลือบน้ำยาวานิชแข็งแรงทนทาน เมื่อมั่นใจในคุณภาพภายในแล้ว เราก็พร้อมพาปั๊มลงสู่ไร่สวนของจริง ไม่ว่าสภาพอากาศจะหนักแค่ไหนก็พร้อมลุย เพราะตัวปั๊มผ่านการทดสอบ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า จึงสามารถติดตั้งและใช้งานกลางแจ้ง ทนแดดทนฝนได้อย่างสบายใจค่ะ สำหรับลูกค้าเก่าที่ใช้งานรุ่น ดับเบิลยู ซี เอ็ม อยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่นะคะ แม้จะหยุดผลิตไปแล้ว Super Pump ยังคงมีอะไหล่ทุกชิ้นเตรียมไว้บริการ สามารถติดต่อซื้ออะไหล่หรือส่งซ่อมได้ที่ศูนย์บริการของเราได้เลยค่ะ